ทุกหลักสูตรเลยโยคีจะมองหน้าแล้วก็ แต่กิเลสเขาน่ะมันไม่ดีกิเลสฉันเนี่ยที่อยากให้เขาทำอ่ะมันดีกว่าถูกต้องกว่าตั้งเยอะ พอเรามาฝึกดูตัวเองเราจะเห็นเลยว่าตัวเราพูดผิดคิดผิดทำผิดตลอดแล้วนับประสาอะไรกับคนอื่นที่เราเที่ยวบังคับให้คิดถูกพูดถูกทำถูกที่แย่หนักก็คือให้ถูกใจเรา โดยสรุปการที่เรามาเข้าห้องทดลองศึกษาตัวเองเนี่ยเพื่อให้เรารู้เหตุรู้ผลของชีวิตว่าทุกขณะเนี่ยเราเหมือนคนที่กำลังหว่านเมล็ดพันธุ์ ลงไปในแปลงชีวิตเรา ถ้าเรารู้ว่านินทาโกงนอกใจหนึ่งจะต้องถูกนินทาโกงนอกใจอีกเป็นล้านครั้ง เราจะกล้าไหมคะ เราจะไม่กล้าเลยเราจะกลัวสยองขวัญอย่างที่สุดเลยแล้วในห้องนี้นะคะเราจะได้เห็นเลยว่าทุกอย่างที่เราหว่านลงไปเนี่ยเราได้รับผลมันแน่นอน ครั้งนั้นเนี่ย ดิฉันบรรยายถึงตรงนี้เนี่ยกับในหลักสูตรพระภิกษุ300รูปพระก็เหมือนเราเลยนะคะพอถึงวันที่2วันที่3เนี่ยท่านก็จะมาลาโยมเลยบอกว่าคุณโยมวิทยากรหลวงตาเพิ่งนึกได้ว่ารับกิจนิมนต์ไว้แถววัดขอเก็บย่ามกลับวัดเลยแล้วก็แล้วกันนะคุณโยมโอกาสหน้าฟ้าใหม่เจอกันใหม่ พอเล่ามาถึงตรงนี้เนี่ย1ใน300เนี่ยนะคะหลวงตาท่านหนึ่งยกมือเลยคุณโยมอาจารย์ ถ้าเกิดเราทำอะไรไปหนึ่งแล้วเราจะต้องถูกชดใช้อีกเป็นล้านครั้งหลวงตาตายแน่เพราะหลวงตาเนี่ยบวชมาตั้งแต่เป็นเณรคุณโยมอย่าบอกใครนะหลวงตาทำมาแล้วครบทุกอย่างเลย พระพุทธเจ้าเนี่ยค่ะ ตรัสไว้ว่า ความชั่วที่เราทำในอดีตเปรียบเหมือนกับเกลือหนึ่งกำมือในแก้วน้ำเนี่ย ความดีที่เราทำในอดีตเปรียบเสมือนกับน้ำใสๆไม่มีใครอะค่ะ ที่จะมาเปลี่ยนอดีตได้เรากลับไปแก้อดีตไม่ได้ไม่ว่าเราจะอยากจะล้างบาปสักแค่ไหนก็ตาม เราเปลี่ยนอดีตไม่ได้แต่เราสามารถที่จะฝึกสติของเราเนี่ยให้ควบคุมไม่ให้เกลือเพิ่ม แล้วทำความดีจนกระทั่งน้ำหนึ่งแก้วเนี่ยเพิ่มเป็นหนึ่งมหาสมุทร น้ำใสหนึ่งมหาสมุทรมีเกลือแค่หนึ่งกำมือ ไม่เค็ม ดื่มได้ ลองคิดดูสิคะถ้าเรามีต้นทุนบุญกุศลฝั่งดีอยู่ล้านหน่วยแล้วต้องชดใช้หนี้กรรมชั่วแค่ 1,000 หน่วยไม่เดือดร้อน แต่ถ้าเรามีต้นทุนบุญกุศลอยู่แค่100 หน่วยแล้วต้องชดใช้หนี้กรรมชั่ว 1,000 หน่วย เดือดร้อนแน่ๆแต่วิปัสสนาการดูกายดูใจเป็นบุญอันสูงสุดเพราะอะไร เพราะว่าถึงแม้เราจะไม่เหลือต้นทุนบุญกุศลอยู่เลยเนี่ย มีความทุกข์เกิดเปรี้ยงสติรู้ทันดักตั้งแต่ตรงต้นตอเนี่ย ถอนใจยกขึ้นมาจากความทุกข์ใช้หนี้โดยที่ไม่เจ็บตัวนี่แหละค่ะประโยชน์ของการปฏิบัติมีคนบอกว่า ไม่เชื่อกรรมดีกรรมชั่ว ไม่เชื่อนรกสวรรค์ไม่เชื่อพระพุทธเจ้าถามว่าทำไมไม่เชื่อเขาบอกถ้ามีนรกสวรรค์จริงวิทยาศาสตร์ก็ต้องพิสูจน์ได้สิพระพุทธเจ้าตรัสไว้ 2,500 กว่าปีที่แล้วว่าการเกิดมี4แบบ ในท้องแม่เป็นตัว ในท้องแม่เป็นไข่ เกิดแล้วโตเลยแบบเปรตเทวดาเกิดโดยไม่ต้องมีพ่อมีแม่แค่มีอุณหภูมิเหมาะสมก็ผุดขึ้นมาได้เลยแบบเชื้อโรคมนุษย์สมัยพุทธกาล 2,500 กว่าปีที่แล้วยังไม่มีกล้องมาส่องดูไม่มีกล้องจุลทรรศน์มาส่องดูว่าในน้ำแก้ว มีเชื้อโรคนับล้านตัว สมัย 2,500 กว่าปีที่แล้วมนุษย์ยังเชื่อว่าโลกเนี่ยแบนแล้วเป็นศูนย์กลางของจักรวาลอยู่เลยพระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ใช่โลกกลมแล้วไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาลยังแถมมีจักรวาลเนี่ยอีกเป็นแสนโกฏจักรวาลนับไม่ถ้วนเลย มนุษย์ใช้เวลาอีก 2,500 กว่าปีเพิ่งจะมาพิสูจน์ได้ทีละนิดทีละนิดว่าทุกเรื่องที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ตั้งแต่ขณะแรกเกิดของมนุษย์ว่ามีเซลล์เดียวแบ่งแยกไม่ได้แต่มีเพศมีใจและมีรหัสพันธุกรรมเราเพิ่งค้นพบรหัสพันธุกรรม DNA ที่เอามาโคลนนิ่งกันใช่ไหมคะเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาพระพุทธเจ้าตรัสไว้ 2,500 กว่าปีมาแล้ว ทุกเรื่องที่ท่านตรัสไว้เนี่ยจริงตรงตามนั้นทุกประการ รอให้มนุษย์มีปัญญาพอที่จะพิสูจน์แล้วที่ท่านตรัสว่าพวกเราเวียนว่ายตายเกิดมานับไม่ถ้วน เป็นมาทุกอย่าง พรหมเทวดา มนุษย์ที่รวยแค่ไหน มนุษย์ที่ชั่วแค่ไหนเปรตอสุรกายเดรัจฉานหมาวัวควาย งูจิ้งจกทุกตุ๊กแกที่เรารังเกียจเราไปเป็นมาละ นรกขุมไหนๆเนี่ยเราก็เคยไปอยู่เคยไปเป็นเคยไปทุกข์ทรมานแล้วก็ยังมีความเสี่ยงที่จะวนอยู่แบบนี้หาต้นไม่ได้หาปลายไม่เจอ ถ้าเรายังมีความเสี่ยงแล้วไม่สามารถที่จะหาเวลามาฝึกหัดที่จะรู้ทันใจตัวเองให้ได้ ชีวิตจะน่ากลัวขนาดไหน หลายท่านเคยถามบอกว่า ถ้าเกิดเคยไปอยู่ในนรกจริงทำไมจำไม่ได้อย่าว่าแต่ความทุกข์ที่ไกลขนาดนั้นเลยความทุกข์ในชีวิตเนี้ยพอเราผ่านเข้ามาได้ก็ลืมไม่เข็ดทำผิดซ้ำๆจนเจ็บซ้ำๆหลายคนถามว่าจะรู้ได้ยังไงว่าจะตัดต้นตอไม่ต้องมาวนเวียนอีกเนี่ย ไม่ต้องรอให้ใครมาพิสูจน์เลยค่ะทันทีที่ปฏิบัติรับรูปสีเสียงกลิ่นรสสัมผัสความรู้สึกนึกคิดที่เรียกว่าเป็นวิบากปุ๊บถ้าไม่ฝึกรับวิบากเกิดกิเลสทำกรรมมีผลเป็นวิบากวนอยู่แบบนี้คนที่ฝึกรับวิบากสติเกิดไม่เป็นกิเลสทำไปเป็นกิริยาตัดตั้งแต่ต้นตอทีละขณะชีวิตใจของเราที่ไม่ได้ฝึกเหมือนเม็ดมะม่วงที่มีเชื้ออยู่เต็มเมล็ดตกลงดินเมื่อไหร่งอกอีกอย่างแน่นอนไม่ต้องห่วงเลย วันนี้เราอยากกลับไปหาของที่เรารัก ลองคิดดูนะคะทุกอย่างไม่เคยให้ความสุขกับเราอย่างแท้จริงสี่ขั้นตอนอยากได้ทุกข์ได้มากลัวเสียไปต้องคิดถึงเหมือนตอนนี้ทุกข์อีก เกิดเสียไปจริงๆทุกข์หนักกว่าตอนที่ไม่เคยมีเป็นไหนๆแต่ถึงแม้จะไม่เสียไป เดี๋ยวก็อยากได้ของอย่างอื่นอีกทุกอย่างนอกตัวเนี่ยไม่เคยให้ความมั่นคงกับเราอย่างแท้จริง แต่ทุกวันนี้พวกเราฝากความมั่นคงของหัวใจเนี่ยเอาไว้นอกตัวหมดเลย ว่าถ้าลูกงานเงินทรัพย์ยังอยู่ดีๆเราจะรู้สึกมั่นคง คนที่เขารวยมีเงินเป็นแสนล้านมีอำนาจคับประเทศ เขายังไม่หยุดเลยยังไม่มีความสุขเลยแล้วเราก็เห็นเลยว่าพริบตาเดียวนะคนรวยๆคนยิ่งใหญ่ก็หมดไม่เหลืออะไรเห็นกันตลอด แล้วเราจะต้องหาเงินหาอำนาจขนาดไหนเพื่อให้มีความมั่นคงในชีวิต ความมั่นคงในชีวิตไม่มี มีไม่ได้ทุกอย่างเปลี่ยนตลอดไม่เป็นอย่างใจ เราไม่สามารถที่จะบังคับให้ทุกอย่างไม่ว่าทุกท่านจะทุ่มเทสักแค่ไหนก็ตาม มันจะไม่เป็นอย่างใจเราเสมอไป เราบังคับธรรมชาติไม่ได้แต่เราสามารถปฏิบัติเพื่อฝึกใจเราให้รับกับความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติได้ค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้บุญกุศลที่ท่านผู้ฟังได้ตั้งใจฟังด้วยดี ขอให้เกิดปัญญาจนยกใจตนให้พ้นจากความทุกข์ทั้งปวงด้วยเถิด